เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อได้ขายนะครับคันนี้เป็น Nissan presea ครับ รถสวยเลยรถหรูทรงสปอร์ตครับประตูกระจกไร้ขอบอย่างเท่นะครับคันนี้ราคามอเตอร์ไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานขับเที่ยวได้สบายรถยังสวย ห้องเครื่องสวยๆครับสะอาดขาหน้าเดิมบางบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก รูปลักษณ์รูปทรงสวยงามสีสันสวยงามๆทั้งคันนะครับสวยหรูทรงสปอร์ตครับ เครื่อง เอส อาร์ ครับ หนึ่งจุดแปด เกียร์auto กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบสวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน เบาะเดิมๆไม่ขาดไม่แฟบครับอย่างสวยเกียร์auto กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดสีสันยังสวยครับแม็กขอบสิบเจ็ดรอๆขับทางไกลได้สบายเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพฤศจิกาหกแปดครับใช้กันยาวๆเต็มปีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองคันนี้อยู่ โคกกวดนะครับโคกกวดโคราชนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ